สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้พี่ตั้มนะครับก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบเข้าวมวรอบ2นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสอบเข้าวมวรอบ2เนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ใช้วิชาอะไรบ้างนะครับก็หนึ่งเลยนะครับ วิชาที่เป็นหลักเนี่ยครับก็คือเป็นคณิตศาสตร์ครับ คณิตศาสตร์นะ คณิตศาสตร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดนะครับ 100% นะครับก็คือ100คะแนนนั่นเอง 100% 2แน่นอนครับวิชาที่ขาดไม่ได้ก็คือวิทยาศาสตร์ครับ วิทยาศาสตร์ก็ 100% นะครับ3ครับก็จะมีใน part ของวิชาอังกฤษนะครับ วิชาอังกฤษเนี่ย 34% แต่ปีนี้อังกฤษเนี่ยลด 1% จากปีที่แล้วนะครับ 34% แต่วิชาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่เอาไปรวมคะแนนนะครับหมายความว่าเขาเอาแค่ผ่านเกณฑ์นะครับ เขาเอาแค่ผ่านเกณฑ์แต่น้องต้องทำให้ได้ 34% ขึ้นไป เขาจึงจะตรวจข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นอังกฤษถือว่าเป็นวิชาหนึ่งที่สำคัญนะครับถ้าน้องทำไม่ถึง 34% เนี่ยเขาก็จะไม่ตรวจข้อสอบนะครับ แต่ถ้าเกิดน้องทำ 34% ขึ้นไปเขาก็จะไม่ดูคะแนนอังกฤษแล้วแต่วิชาหนึ่งที่สำคัญนะครับและขาดไม่ได้ก็คือวิชาเทคโนโลยีครับ วิชาเทคโนโลยีเนี่ยก็คือ 40% ถามว่า ตอนที่เขาคิดเฉลี่ยเนี่ยเขาเอาอะไรไปคิดบ้างก็คือเอา3วิชาตรงนี้นะครับ ส่วนอังกฤษเนี่ยแค่ผ่านเกณฑ์เท่านั้นแต่ตอนรวมคะแนนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 240% ครับ ถูกไหม และมีข้อแม้นะครับ ข้อสอบครับมันเป็นข้อสอบแสดงวิธีทำหมดเลย ทั้ง3วิชานะครับจะเป็นข้อสอบแสดงวิธีทำแต่มีเงื่อนไขอยู่อีก2เงื่อนไขก็คือคณิตกับวิทยาศาสตร์ห้ามเป็น0คะแนนเด็ดขาด ถ้าคณิต0คะแนนเขาก็จะไม่ตรวจข้อสอบน้องเลย วิทย์0คะแนนก็จะไม่ตรวจข้อสอบน้องเลย นะครับแต่เทคโนโลยีเนี่ยถือว่าเป็นคะแนนช่วย จากประสบการณ์ของพี่นะครับก็มีน้องๆที่เรียนคอร์สรอบ2ของพี่หลายรุ่นเลยก็ใช้วิชาเทคโนโลยีนะครับ ในการช่วย support คะแนนวิชาคณิตวิทยาศาสตร์ถูกไหม เราก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเก่งคณิตแต่อาจจะวิทย์เนี่ยกลางๆเราก็เอาไป เทคโนโลยี 40% เนี่ยไปดึงวิทย์ขึ้นมาครับเพื่อที่จะให้ได้คะแนนรอบ2เยอะขึ้น โอเคเนาะ วิชาคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ยพี่ก็จะมาเจาะลึกที่คณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์นะครับก็เขาจะมีประกาศชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะมีหัวข้อไหนบ้างที่เขาจะออกสอบนะครับ ก็คือคณิตนะครับในส่วนของวมวรอบ2เนี่ยวมว รอบ2นะครับก็จะมีทั้งหมด5หัวข้อครับ หัวข้อแรกนะครับเป็นจำนวนนะครับ แล้วก็ พีชคณิต ทุกเรื่องครับก็คือเป็นเรื่องสมการเศษส่วนอะไรก็ตามที่มันอยู่ในเรื่องของจำนวนและพีชคณิตออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปเรื่องของการวัดนะครับก็คือและเลขาคณิตนะครับสอง part นี้ถือว่าเป็น part ที่เด็กหลายๆคนจะทำไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็อันที่3ครับ part ที่ต้องเก็บก็คือสถิติและความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น นะครับ นี่คือเนื้อหาที่ออกสอบวิชาของวมวคณิตศาสตร์นะครับ ส่วนเทคโนโลยีนะครับก็จะมี2หัวเรื่องใหญ่ๆนะครับ ก็คือ1นะครับ วิชาเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยก็คือจะประกอบพี่จะบอกหัวข้อใหญ่นะก็คือมีค่าของ วิชาวิทยาการ คำนวณ คำว่าวิทยาการคำนวณประกอบไปด้วยพื้นฐานโปรแกรมและอัลกอริทึมนะครับตั้งแต่แผนผังการทำงานของโปรแกรม พื้นฐานภาษา Python พื้นฐานภาษา Java พื้นฐานภาษา C นะครับ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ พัฒนาแอปพลิเคชัน นี่คือหัวข้อทั้งหมดใน part ของวิทยาการคำนวณ ข้อสอบเก่าเคยออกอะไรบ้างนะครับ ก็คือข้อสอบเก่าเนี่ยเขาก็จะให้แผนผังเนี่ยออกทุกปีนะครับ ให้น้องเขียนขั้นตอนการทำงาน ว่าโปรแกรมเนี่ยควรทำงานยังไง หรือไม่ก็ให้โค้ดมานะครับ แล้วก็เราก็ไล่ตามโค้ดนะครับ ก็ใครฝึกข้อสอบเนี่ยก็ควรไปฝึกจากข้อสอบคล้ายๆกับสอวนนะครับ ยิ่งข้อสอบปีสอวนของ 67 ปีล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกไปเนี่ยที่เขาเพิ่งออกมาที่เพิ่งสอบกันไปครับ ข้อสอบดีมากเลยมีโค้ดเยอะมากกว่าทุกปีนะครับ น้องลองไปฝึกดูนะครับ หัวข้อที่2ครับ ก็จะประกอบไปด้วยของการออกแบบ การออกแบบก็มีเรื่องของระบบซับซ้อนกลไกนะครับ ของเครื่องกล อย่างเช่น ชักโครกทำงานยังไงนะครับ จริงๆ เขาเคยถามว่าชักโครกทำงานยังไง พี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นการเขียนแผนภาพ ในการ process ในการทำงาน การกดน้ำการไหลเวียนยังไงประมาณนี้นะครับ ตู้เย็นทำงานยังไง แล้วก็ความรู้พื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เขาออกได้ทั่วเลยนะครับ ก็คือบางปีเนี่ยก็คือออกถามว่าโดเมนของเว็บไซต์คืออะไร ปีที่แล้วนะครับก็ได้ออกเขาเรียกว่าให้เรียงความจุนะครับของ คล้ายๆ พี่ยกตัวอย่างแล้วกัน ตัวเก็บข้อมูลเนี่ย นึกออกไหมจิกะไบต์เทราไบต์อย่างเงี้ยหน่วยไหนเยอะกว่ากันนะครับก็พูดง่ายๆเขาออกพื้นฐานคอมทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ถ้า น้องสนใจนะครับในการติวสอบเข้าวมวนะครับก็สามารถสอบถามผ่านทาง LINE แอดของครูได้เลยนะครับครูเปิดสอนทุกปีนะครับจากประสบการณ์ที่เก็บมาเนี่ย พี่ก็จะ ทำให้วิชาเทคโนโลยีเนี่ยเป็น part หนึ่งที่เราต้องเก็บให้ได้ ส่วนคณิตศาสตร์เนี่ยพี่สอนอยู่แล้วยังไงก็ครบถ้วนทุกหัวข้อแน่นอน นอกจากนั้นนะครับใครที่ลงเรียนวิชาเทคโนโลยีพี่ก็จะมี สิทธิพิเศษนะครับในการได้ไฟล์สรุป ไฟล์สรุปสำคัญยังไงนะครับปีที่แล้วครับพี่ได้ส่งไฟล์สรุปให้น้องในกลุ่มอ่านกันก็ออกตรงนะก็คือออกที่พี่บอกเลยการเรียงความจุ เห็นไหมครับ แล้วก็โจทย์ปัญหาครับ โจทย์ปัญหา ของวิทยาการคำนวณก็คล้ายๆเชิงเกี่ยวกับคำถามพิซซ่า นะ โอเคนะครับส่วนวิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาอังกฤษนะครับปีนี้พี่ก็จะมีครูเฉพาะทางนะครับก็มีครูทรายจะสอนเคมีกับชีวะครูโดมจะสอนธรณีนะครับส่วนวิชาภาษาอังกฤษก็จะมีครูวินมารับผิดชอบให้ ในตัวส่วนของพี่เองเนี่ยก็คือจะสอนคณิตศาสตร์และเทคโนโลยีครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจคอร์สนะครับก็รอประกาศผลนะครับ สามารถลงได้เลยนะครับ หรือ ตอนนี้ครับมีคนลงทะเบียนวิชาเทคโนโลยีเนี่ย เข้ามาเรื่อยๆเลยนะ โอเคนะครับเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้เรียนไว้เป็นพื้นฐานนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้พี่มาแนะนำคอร์สแค่นี้นะครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะครับพี่ก็จะมีตัวอย่างข้อสอบวิทยาการคำนวณนะครับ ที่เป็นข้อสอบเก่าของโคเซนนะครับ แปลว่าวมวก็เคยออกคล้ายๆกันนะครับเป็นการ